เขากระทะให้
อาหารเที่ยงเด้อพี่น้อง มีต้มไก่บ้านแจ่ว นี่ตักสองถ้วยนี่ให้สร้าง สร้างไปพักเที่ยงใกล้จะพักเที่ยงแล้วกินข้าวแล้วอาหารก็แล้วแล้ว ใช่แล้วพอลงดินนะ ถึงเมื่อหืดอยู่เมื่อเที่ยงอยู่บ่ ก็เลยว่ากินน้ำกัน
กินกันหลายคนถึงแซ่บ ไก่กระโต๊ะใหญ่ไงตัวใหญ่ยังว่าแหวงหันแหวงก็ได้ เดี๋ยวจัก ตัวเดียวเนี่ย
โอ้คือฝนสิมานี่เนาะโอ้ มืดครึ้มทุกคน
แล้ว
เก็บเขาเด้ ให้พ่อลงดินแล้วลูก
เอาไปเอาที่ขาวเลย กินเบิร์ดนี่กับพ่อหรอก
มาได้ไหมเด้อ สิปลาได้เขาได้ที่เขาเขาได้เขาแล้วก็บัด
มาพี่มาพี่อ้ายมา ขาวนี่ต้มไก่
ข้าวกินข้าว
อากินก็ดีของเขานะ
เขาก็สิฮับกินน้ำด้วยบัด
เออกินน้ำก็กินฮะจอกบ่ผู้จอกพออยู่ผู้เทิงล้างตู้ผู้ จอกกินน้ำมาเลย พระเอกน้อยเขาก็รับแล้ว นอนขอเพชรได้ไงไง
เขาเห็ดคล้ายเห็ดใจร้ายตัวนี้เขาเห็ด
ไก่ต้มไก่ต้ม
มา ต้มกบ ย้อยมา
กินกิน
มาเด้อ
เริ่มจะ
หันบัวานเท่าบัวานเนาะ
มา
กินกิน
ไก่ผู้ไล่
โอ้
ใส่ถ้วยบ่ลุงเอาถ้วยบ่
ว่าไปจ้ะ
มากะยาบ่
มันก็ล้นกระโตกเลย
กิน
คือพอตูดไล่ให้
งัวเขาก็ขึ้นมาแล้ว
มาแม่มากินนมกัน
เอาเลย
มันอยากแซ่บ
เฮามันทีมเลี้ยงงัวได้เฮานะ กินข้าวกินข้าวสวยเลยก็ กินนั่นนั่น
มันมาแห้งโยดถิ่มเบิดแสง
ใช่
น้ำกระเด็นในหลังของน้ำโยดลงนั่นแหละ พุ่งเข้ามาโยดถิ่มเบิดแล้วบ่ได้ยัง
เรียบร้อย
ขาปกไว้
มันมีผาที่เดียวผาซะ เนี่ยเบิ่งขาวนั่นนี่ห่วยอยากว่าแน่นอนอยู่แล้วเรื่องมานะ
อืม
บ่ฮอดดอก
เตี้ยเสียงโอกๆมาแล้วนะโอ้ย
บ่ฮอดบ่ฮอด
มันไปแข่งสารวันกับอันปักเซ่หมดแล้ว
ใครแหละ <laughs> มันถึงหัวนี่มันสวัสดิ์ในเขตกะคักก็แล้วนี่ <laughs> เขตนี่
วานปุ๋ยมันบ่ฮอดดอก
ไปปักควรจะคายไว้ใช่ไหม
เสียดายแล้วเนาะสอบละพันหัวเจ้า พันแปดสิบบาท
ใช่ก็ได้มุมแล้ว
อืม
อืมคุยมา
อืมไปปุ๋ยหมาก
อืม
พันกับบุอยู่และขนอนมาไป
เขามันกลมเลยมอ
มันมาน้ำเลยนะมันมีโอกาสได้ว่าน ร่วงทำเบ็ดนะว่า น้ำบ่มี ฝนตกมาหายไปนี่นี่จะพ้นผู้มือผู้มือบ่ได้วานพังมาพังมามือ
มา
พื้น
เย็นห้วยๆนั่นนี่นะแม่นและแห้งเติบไปทางพุ่นนะ
นั่นก็
โอ้มัน นิ่ง
แต่พุ้ยจะมันก็บ่ไปดอกเว้ย
บ่ไปแล้ว
ลง
มันบ่ฮอดเฮาดอก
เออมันตกก่อนนะมันตกเบิดก่อนเลย
มันกันมันสิมาฮอดเฮามันต่างนี่ฝน มันเป็นแผ่นมากกว่ารถ นี่มันแบบ จางๆเนาะ ตกไปบันคึม
อืม ก็จะหอดบ้านเฮาอยู่คนเดียวเนี่ยมันมาอาดๆนะ
ตกไปแล้วตกกลางคืนแบบนี้ มือนักอย่างมองว่า
ขาวๆนี่ฝนทั้งนั้นแหล้วเนี่ย
มันคึมเด้อ
นี่มันนี่นะบ่แม่นฝนนี่บ่แม่นคันเนี่ยนี่นะคันขาวๆนี่บอกรถแล้วร้อยรถแล้วนี่ ลงแท้ๆแล้ว อ้ายฝนตกไปหน่อยพอ ตกไว้ตกค่อยๆ ตกแห้งอีกว่าเนี่ย พัดมาพัดมาแห้งนี่แหละ เม็ดใหญ่ๆเลยมันลงพี่น้องเอ้ย โอ้ยจัดหนัก ป้าดทางเนี่ย
เอาไปหนังนะคะแม่หนูว่าถ้าเกิดหนู หนูห้องแล้ว
ฮะกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยต้มไก่มันเลยต้มไก่ ต้มบ่ใหญ่ปานใด ให้สร้างกินน้ำ เบิดแล้วเบิดแล้ว
อีแป๊บไปน้ำหมูนะจ๊ะ
มามามา ข่าวพี่น้องเอ้ย
มาเข้าเข้าเข้า
ดูเลย
น้ำเผาอ่อยจิ๊บหนึ่งจบกันกัน
ไปไป
จ้า กินกิน ขอเทียงน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน
มามาพี่น้องมาฝนตกอยู่แล้ว
กินกินนะ
ทำไมมันรู้แล้วเลยว่า บอกเขาถามทางล่างของน้ำ
คนตื่นบ่
มันตกไปมันก็ที่มันก็ห้องโลกขึ้นเลย
อยู่กันนึก
เรื่องแหงเชือกเลย
อืม
เราส่งขึ้นเข้ามารอบหนึ่งทั้งที่ลม
เขาเขา ถือเดี๋ยวเขามา
ไม่ถูกแล้ว
เอาเขามาต้องรถค่ะ
ปืนช่องต้นปลาย กระสอบ
มันไม่เห็นที่
นี่จะกลับมั้ง
ไปฟังที่
มันเป็นดีเหรอ เลยสร้างกันให้เขามาส่งหนาเขาใช้ไปเอา
เขามาส่งหน้าทาง แต่ต้องตกปูนเลิศมา
ข้าว เนาะ ถ้าเขาจะเข้าไปได้
เดี๋ยวเขามาเองเลยนะ
อืม
อืมครับ
เขาหาแล้วหัวเลยทุก
ครับตอนนี้ครับ
ไก่ตัวเขาต้นยางเลยนวดอะไร
ไปเอามา
ไก่หาย
ไปห้าม
มีเท่าไหร่
แล่นขึ้นมาเสีย
ไก่ดำน่ะ
แถวน้องก้องไปหลอกบ่ให้จะโต บ่ให้จะโตเลยหรอกครับเพื่อนกินเงินบ่ให้จะโตไก่อ่ะ
เขาป้า ออกมาแล้วเราออกมาแล้ว
เราไม่ได้เราใช่ไหมคะ
นี่
เราขอใช้
อืมพ่อโตแท้ท้ายหัวเลยหรอกเบ้อ
นี่คือแกงกลางเนาะ
ถ้าใครไก่ถูนะ เฮ้ยไก่ถู
นี่แต่ไก่ฟู ตัวเดียวเหรอ
ไก่ถูที่ขาว
อืม ไปจ้าไปเลี้ยงมัน
เป็นนี่ไก่ค่ะ
เอามาจากบ้านนะ
เห็นไก่ก็กระลูกกระบับกระบับนะกับไก่ผูขาว
บอกว่า
เนี่ยเราหัวยังไก่ไล่ทีเดียวแล้วหัวแล้วนะยังเขายื่นหายหัว
เขาแล้วไปหลอกหากูเห็นเลย
นี่หายใหญ่แล้วอ่ะ
เฮ้ยมันต้มน้ำแข็งแล้ว
อืมมันแล้วไก่ตัวเองเหรอ
เออ
อืม
เอามาต้มน้ำแข็งก็เห็นเออเราหาเราหาผม
ไปทางใด
มีไก่จะโต
มาดูนะคะ
ไม่ได้อยู่ หมดแค่ให้ปวด
ยืดอยู่ฮะ ก็เราใส่ที่
แต่ดำ มันจะใส่แล้วมันแบบนี้ได้หรือกินได้เลย
ไปเจ้าก่อน
อืม
เดี๋ยว
วัดกับที่มึง ไปก็ลงงานไปเถอะ
อันนี้เห็นเขาบอกหักเขาไปหันนี่บอก
ลามือป่า
อันอีแล้วเห็นอีแล้ว
อืม
มีใช่อีแล้ว มันยั่งอยู่นะเนาะ
ไปเหมือนชายมีฟาร์มโต
สามตัว
ยังสามโต
จะโคตรมา
รอบนี้เขาบริท่านเป็นกลางอ่ะนะเขาแค่ไปแกะรอยแบบมันอยู่มันอยู่ใช้กันแน่เลย
ไปหาเบิ่ง นี่คนเขาสั่งไปได้เอา
แต่ว่าเออ
เจ็ด
หย่างไป
เจ็ดคนอะไรไปกันที่ป้องนี่เว้ย
ไปกันเจ็ดคน
อืม
ไม่หนึ่ง
แค่ได้สักค่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเห็นเลย
ไอ้เหล่าก็พูดกัน
ไปไป อยู่กับน้องกันนี่เลย
โอ้ยดีอยู่อ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงร้องเพลงเหรอวะ จะมีขัน อ้าวไปแห่เพลงอ่ะ
ถ้าบนนี้
อืม
อย่าบุญอย่าเว้ยเดียว
เป็นสีนัวกว่าเลย น้ำมันนัวกว่าเลย อือหือ
ก็ได้ ไปทำไมงานไม่มึง อืม
ใช้ใช้ไม่ได้
อ้าวอัน สูง อืม ลูกค้าเลย เอาไปใส่ ยุ่งมา อืม จะได้ติดตาม
อ้าวไปใส่ไปแล้วล้างเลย
คือจะกินสูงอ่ะ
ไป
คือจะกินสุดๆบนนัวไว้ เราไปกินนัวเรื่องนึงถือกุ้มทงเหรอ
ข้างหลังก็จะ
อ่าแล้วว่าห้าวมาหรอ
คือผักเนี่ยนัวเขา
เก็บไปที่สนามเว้ย
ได้ใช่
ดูที่นี่จริงบ่ ดี เก็บไปดี
ไม่ปีนี่นะไปหา
ต้นก็แซ่บ
ได้ทีทั้งหยาบหมดแล้ว
ต้นแบบ
หนาผม
ต้มเลยก็
ต้มมัน
ต้นหมอเดียวกันนึกถึงมอง
อ้าวต้มเดียวกัน
โอ้
ไม่ใช่หนา
มันคือแบบต้นเลยใช่
เวลาตื่นหน้าเป็นอย่างนี้รสชาติ
เนื้อไปแช่เนาะ สีจัดจานเลย
อืมแซ่บเลย
กินเลย เงินไปด้วยแล้วเขาดังคนนะ
มาตุ่ม
เอาเลย มันด้วยเขาดัง
ลำด้วย
บ่ใส่ได้จังซุกไป
มันด้วยอ่ะ ของไม่ได้เยอะหรอ
ได้อีนี่บ่
ได้แล้วมันต้องมาซื้อเลขเลย
คือผมคือผมได้เงิน บ่ได้ตัว
งานมากอะให้แพ่นเฒ่าแก่เด้อ
หาเงินพอได้ไง อย่าลืมเด้อ
เฒ่าแก่ว่าเฒ่าแก่อายุหาหกสิบสิ เฒ่าแก่เหรอ
เนาะ สวัสดีค่ะ
โมเมนต์ที่ว่าเฒ่าแก่ห้องงานเนี่ยเฒ่าแก่
เขาจะ เผาอันนี้บ่
เอาแก่จนแก่จนได้แก่จะรอไปเลยเป็นไป
อืม พูดเกินไปแล้วมัน
เอาไว้แล้วไง
แม่ ถ้าไม่หนักเปิดก็ไม่ให้ไปหลัก เรื่องเราทำกัน มันอะไรไปของหมอไม่ได้
อืม นึกจะตัวมาแล้ว
อืม
แล้วไปอะไรไปของหมอ
พวกพ่อมีคนสื่อด้วย
อะไร
โมเดลมาบ่ อะไรอย่างเงี้ยคิดไป
แบบเนาะ แหมโตแล้วเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง